สวัสดีครับ พบกับ Tamagotchi Smart กันอีกครั้งนะครับผม วันนี้เล่นได้ตัวนี้ครับ Nami นั่นเองนะครับผมนี่ จอมขโมยนะครับผม Nami นะครับ เรียกว่ารอยยิ้มเจ้าเล่ห์สุดๆนะครับผม วิธีการเลี้ยงได้ Nami นะครับ ตอนแรกผมก็งงนะจะเลี้ยงยังไงนะให้ได้ตัวละครใหม่ใช่ไหม หลังจากไปศึกษามานะครับผมอุ๊ยไม่ได้ให้อาหารเลย เราก็พบว่า มีเงื่อนไข2อย่างครับที่เราต้องรู้ครับ อย่างที่1ก็คือ พวกฟังก์ชันอาหารพวกนี้ครับมีผลต่อการได้ตัวละครครับ อย่างเช่นเนื้อก็จะเป็นลูฟี่อะไรเงี้ยนะครับผม เดี๋ยวท้ายคลิปผมจะ แนบข้อมูลไว้ให้นะว่า ให้อาหารอันไหนได้ตัวอะไรนะครับแซนด์วิชก็จะเป็นนิโคโลบินอะไรเงี้ยนะครับ ถ้านาคามะรันตัวซ้ายบนนะก็จะได้ซันจิ ไอตอนแรกผมเลี้ยงแล้วไม่ได้ซันจิเพราะว่าผมไม่ได้ให้อาหารพวกนี้นั่นเองเราต้องให้อาหารที่เป็น One Piece ถึงจะได้ตัวละคร One Piece นะครับ ส่วนถ้าเป็นของหวานนะครับผม นะครับเอาอันนี้ไม่มีนะให้อาหารปกติก่อนแล้วกัน ก็จะมีโคล่านะครับจะได้แฟรงกี้นะครับผมตัวของจอกถ้วยนะครับก็จะได้จินเบขนมสายไหมได้ชอปเปอร์แล้วก็ส้มจะได้ Nami ส่วนอีก3ตัวที่เหลือนะครับจะได้ตาม ไอเทมนะครับผมตอนนั้นที่ผมเลี้ยงได้โซโลครับเพราะผมใช้ไอเทมครับ นี่ตัวนี้ อันนี้บรูคโซโลแล้วก็ Usopp นะครับผมทั้งนั้นถ้าเราใช้ของพวกนี้ครับมากๆนะมันจะได้ตัวละครนั้นนั่นเอง วิธีการเลี้ยงมีแค่นี้เองง่ายๆคือตอนแรกผมคิดว่าแบบต้องเลี้ยงดีเลี้ยงมากเลี้ยงน้อยไม่ใช่เลยครับเป็นเงื่อนไขพิเศษของตรงนี้ครับผม อ๋อและอีกอย่างหนึ่งนะครับลืมบอกไป อยู่ไหนนะอันนี้ ต้องย้อนกลับไปอันนี้ มันจะมี memory ครับ memory ตัวเนี้ยนะครับไอคอนตัวเนี้ยครับ เราจะได้มานะครับผมนี่ผมมีไอคอนของโซโลด้วยไหมครับเพราะว่าเราอะเลี้ยงดีครับแล้วก็อยู่ได้กับเขาอะอย่างน้อยประมาณ72ชั่วโมงคือ3วันครับเราจะได้ไอคอนนี้มานะครับผม10อันบนก็คือตัวละครหลัก10ตัวแต่ถ้าอันพิเศษจะเติมได้อีก10แบบนะโซโลก็เศร้าใจนะครับผมนี่ตัวที่ซันจิที่ผมเลี้ยงไม่ได้ซันจิเพราะผมไม่ได้ให้อาหารนะครับมาร้านนั่นเองนะครับผมคือรู้แหละว่าจะได้ตัวเนี้ยวางแผนไว้แล้วแต่ว่าไม่ได้ให้อาหารตามคอนเซปต์ One Piece ก็เลยไม่ได้นะครับ นี่ก็คือภาพรวมของ การเลี้ยง Tamagotchi Smart นั่นเองนะครับผมนะครับคลิปหน้านะครับผมก็จะไปวางแผนเลี้ยงตัวถัดไปก็แน่นอนครับ เราเลี้ยงตามพรรคพวกของกลุ่มหมวกฟางอยู่แล้วดังนั้นคนต่อไปก็ ซันจิหรือ Usopp สิคนต่อไปเป็น Usopp ครับผมเดี๋ยวเจอกันนะครับผมคลิปหน้า Usopp แน่นอนเพราะเรารู้แล้วว่าจะเลี้ยงยังไงนะครับยกเว้นแต่ว่าเราจะเลี้ยงได้ตัวคนละเพศกันมันจะเลี้ยงไม่ได้นั่นเองนะครับผม เจอกันครับ